สวัสดีจ้า พาพี่น้องมาดูอะไรนะคะ เก็บหญ้าหางม้าค่ะ เก็บดอกอ่อนๆมันค่ะพี่น้อง อุ้ย พาพี่น้องมาเก็บดอก มูดอกอ่อนๆค่ะ อันมูนี้มันแก่แล้วค่ะเนี่ย เอาไปเก็บแต่ตอนอ่อนนะคะ มาซอยกันเก็บแล้วพี่น้อง เมียนหมดอะพี่น้องค่ะ เก็บใส่ถุงยางด้วยจ้ะ ดอกอ่อนๆนะคะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแล้วจะติดใจ แต่ทำถูกเถอะคะ อันใดมูลมันควรออกก็บ่เอา ปืดดอกค่ะ อุ้ยหลายโพดพี่น้อง เยอะมากนะคะ นี่เขาเอิ้นแถวหอดกันเด้อพี่น้อง รู้จะเป็นจะมาจะพานไปเก็บตรงนั้นนะคะ เอากระเป๋าว่างไว้นั่นแล้ว ไปขามหัวเก็บในนั่นนะคะ เยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยค่ะ เก็บแถวนี้ก่อน ขอบขอบนี่เมียนหมดเลยค่ะ เฮ้ย จะมาหลายค่ะ ปีนี้มาทันเวลานะคะ มาทันช่วง แต่ถ้ามาอีกอาทิตย์หนึ่งถ้ามาช้านี่มัน มันจะเป็นควันขโมงออกมานะคะ นี่ค่ะ เก็บมุมต่ำๆ นี่ กีบดำๆจัง ที่มันอ่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องด้วยนะคะที่เข้ามารับชม โอ้ย เยอะจังเลย ไปเรื่อยๆนะคะ เลือกบ่ถูกพี่น้อง มันหลายโพด เก็บโดดเก็บโดดค่ะ ไผมักแนวใดไปเบิ่งวิธีเขาเจ้าเฮ็ดกินเอาเด้อพี่น้อง ไปต้ม ไปแกง ไปผัดนะคะ มีอยู่สามอย่างเนี่ยแหละค่ะ ต้องกินสุกเด้อเยอะนะคะ จะเลาะไปเรื่อยๆก้มบ่ถืกเก็บบ่ถืก มันเยอะจริงๆจะเลือกเอาหมู่มันต่ำต่ำที่สุดอะค่ะ เพราะว่ามันยังอ่อน ยังอ่อนมากเลยนะคะนี่ ยังอ่อน ยังอ่อนมากเลย โอ้ เห็นหม้องนี้ก็ไปเบิ่งหม้องนั้น สิเก็บหม้องนี้จ้องหม้องนั้น จะเอาตรงนี้ก็ไปเอาตรงนั้น แมงตับเต่า สวยจ้ะสวย อืม อ่อนจ้ะอ่อน มีแต่โมนอ่อนนะพี่น้อง หักดังเปาะเปาะ โอ้ยตะเบือ หลายค่ะค่ะ เก็บ อ่อนๆเด้อพี่น้อง อ่อนมันจะออกเขียวๆเด้อค่ะพี่น้องเขียวสิ เก็บได้ ไปเลือกเอากาบออก ดัง เปาะเปาะเด้อพี่น้องมันอ่อน หลายคักพี่น้อง เสียงหักดังเปาะดังเปาะ เบญจมาศเอาบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง เอาไปลอง ลองกินให้หายอยากก่อนกันจ้ะ อืม ใส่ถุงยางนะพี่น้อง โอ้ยมันยังเขียวอยู่เลย เฮ้ยมันเขียวอยู่นะพี่น้อง อ่อนหลาย พูดนะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่ง โอ้ นี่ค่ะเป็นเอาถุงมาใส่จ้ะ ได้อีดอก สิผัดใส่ จานใหญ่ๆ ไปต้มแช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้กินหลายเวลา ยามอยากเอามาทำกิน เสียงดังเปาะเปาะ ใส่ใกล้น้ำก็ถอย มันบ่อึดดอกจ้ะ โอ้ยนี่จ้ะ น้องงามๆกับพี่น้อง สายตาดีๆเอาเด้อ โอเค เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปจะมาจะพาไปเบิ่งบุญไปเก็บอลอตรงพุ่น เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องเยอะแยะเลย กระเป๋าก็วางไว้ตรงนั้น ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับไลฟ์นี้ ก็ขอบพระคุณท่านที่เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยววนเก็บไปอีกหน่อยนึงจ้ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย